สามสี่
สูงอ่ะ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบ สี่เจ็ดสิบแปดสิบเก้า แปดสิบแปดเอ็ดแปดสองห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ สาม โอ้ห้าสิบห้าห้าสิบหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้า อะไรอะ อะไรอะมองไม่ทัน
สองนาที
สี่ เท่าไหร่แล้วเนี่ยเราจะไม่ได้ เนี่ยที่มันเป็นนาฬิกาขึ้นเอาสิบเอา
สองนาทีนะ
สิบใหม่แล้ว
มันก็พอครบแล้วก็มันก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ไง
ตอนนี้สิบสองขอบคุณสี่ล้านดวงตา สี่ดวงตาแม่ แม่มีคอมเมนต์ไหมอ่ะแม่
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน แม่มีให้หนูอ่านคอมเมนต์ไหมเนี่ย มีให้หนูอ่านคอมเมนต์ไหมเนี่ย
หืม
มีคนคอมเมนต์ไหม หนูจะอ่าน แม่ครับผมเขียนชื่อถูกไหมแม่ตอนอยู่โรงเรียนน่ะ หนูเขียนว่าทอทงวอแหวนทอ
ฮะ
วอทออะไรนะอะไรนะทอ อัน หนูไม่ได้เขียนว่าอันหนูเขียนทอทงแต่วอแหวนนั่งสลาเห็นไหมชื่อหนูถูกไหม
ไม่ถูก
พี่โบต้ามัน
ต้องใส่แม่อากาศด้วยนอนหนูด้วย
พี่โบต้ามันบอกว่าพี่ก็ต้าก็เขียนพี่ต้า พี่
อาป้าไม่โกหกหรอก ป้ารู้อยู่
พี่โบต้าทำเขียนพี่โบต้าบอกว่าอันนี้พี่เขียนชื่อตามน้องเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ชื่อหนู มัน
ป้าเขาสะกดถูกอยู่เขาไม่โกหก
พี่ต้าบอกว่าพี่เขียนชื่อน้องจริงๆเลยมันไม่ใช่ชื่อหนูเนี่ย มัน มันคือของหนูอันนั้นอ่ะมันเป็นสมุดอันใหญ่อันแหละ มันไม่เคยของหนูแต่พี่ต้าบังคับเอาหนูก็เอาไปให้ละ หนูหนูไม่เกลียดพูดละ ขอบคุณห้าล้านดวงตา แม่มีคอมเมนต์ไหมเนี่ย แม่นาโรดก็มา
สวัสดีนะลูกลง
สวัสดีครับนาโรด เลื่อนดูก่อนนะแม่
ฝนตกบ่
แม่ทำไม สิบหาล้านดวงตา
อ้าวขอบคุณครับ
แต่ อ๋อทำไมทำไมไม่มีคนพิมพ์เป็นรูปอ่ะแม่มีแต่คนเขียน
คนเขาไม่ว่างเขาทำงานกันอยู่
เขาเขียนเอาเหรอ
อ๋อ
จะไปกับปุ๊บมุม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  เอาไม้ห่างหมดเลยจ้า อ้าว อืม หมอ ตำรวจอ่ะ ใครจะเล่นของเล่นพี่ปานฟ้าบ้าง อะไรเบิ้งเนื้อแม่เล็บยาวนี่ ขวนได้ ลองไปฮาริปาได้เหมือนได้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน ของเราปาจ้าเอาเมือง ไปตำรวจไปแล้ว ของเราช้าเหมือนเดิม ป้าปงก็อามนี้ไปสิ ไปมีป้ากับเนื้อไปแล้ว นี่หัว ซัดยึดบิน เอ๊ะยึดบินตรงมา แม่ครับ มาม่า มามี
อืม
ถามหน่อยอย่างหนึ่ง
ถามว่า
พ่อกินไข่เยอะหมดแล้วเหรอ
กินหมดแล้วหิวแล้วใช่ไหมเรียกพ่อมา
โทรหา